รู้สึกเบื่อไหมครับ ในขณะที่กำลังฟังเพลง แล้วมีสัญญาณเตือนตูดตูดตูดแบตจะหมดแล้ว วันนี้ผมมีหูฟังรุ่นใหม่จาก Aukey มาแนะนำนะครับ หน้าตาของเขาเป็นอย่างนี้นะฮะ
Move White EP-M4 ตัวนี้นะครับ เป็นหูฟัง True Wireless Earbud ENC Noise Cancelling มีน้ำหนักเบาเพียง 35 กรัม จึงทำให้เวลาสวมใส่ทำให้ไม่หลุดง่าย และไม่เกิดความรำคาญครับ ใช้เวลาชาร์จแบตเตอรี่เพียง 2 ชั่วโมง ชาร์จหูฟังได้ 3 ครั้งต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งสามารถปรับโหมดต่างๆ
สาม
ผ่านแอป Aukey เสียงได้อย่างอิสระไม่ว่าจะเป็นเบสป๊อปแจ๊สร็อกคลาสสิก
ปรับแต่งเสียง
Voice Cinema หรือจะปรับตั้งค่าเองก็ได้นะครับ
ใช้งาน
ต่อเนื่องคุยโทรศัพท์ยาวได้ถึง 2 ชั่วโมง ฟังเพลงต่อเนื่องได้ถึง 6 แบตเตอรี่ด้วย
ชาร์จชั่วโมง
Type C ในกล่องก็จะมีคู่มือ และก็มีสายชาร์จแถมมาด้วยครับ
ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ คุ้มค่ามากๆเนี่ยคุ้มค่าจริงๆ นี่นะฮะอย่าลืมกดใช้โค้ดส่วนลดก่อนที่จะ สั่งซื้อแล้วกันนะครับ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเลย เห็นไหม นิสัยดีนะลูกผม